พร้อมครับ
5 4 3 2
เร็วเลยเว้ย
เฮ้ยไอ้น้อง
อ้าว
กูคิดว่าแล้วต้องเจอมึง
อันแน่อันแน่
โอ้ย
แสดงว่าเมื่อเช้านี่ยังไม่เข็ดไง
เฮ้ยอย่าไปมีเรื่องเลยเว้ยเจ๋ง
ทำหน้ากวนตีนนี่
ไม่ต้องกลัว โอ้โหได้เจอเมื่อเช้าเนี่ย ยังไง จะเอาอีกลูกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรมากไหมวะ
เต็มเต็ม กูขอมึงเมื่อไหร่ มึงสู้กันไปก่อนเดี๋ยวกูไปตามผู้ใหญ่แป๊บนึง
เป็นไงบ้างวะ
โอ้
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
ฮะ คิดว่าจะแน่
เอาไงดีพี่
เอาไงก็ลุยสิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ครับ